สวัสดีครับ วันนี้ผมบ่าวตาสตูลนะครับ หรือว่าบ่าวตาซาเล้งพิฆาตออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ก็มางานบุญนะครับ ที่ย่านตาขาวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าปตท.ย่านตาขาวนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เราจะไปทำบุญกันนะครับ ที่วัดควนโพธิ์นะครับ อำเภอย่านตาขาวนะครับ นี่ก็มีรถเครื่องเสียงนะครับ หลายๆ ท่านนะครับ เมื่อคืนก็มานอนที่บ้านของเหรียญไทยคลาสสิกนะครับ ประธานนะครับ โกชัยนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ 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 วันนี้เรามารวมทำบุญครับ บุญกฐินนะ ไปวัดควนโพธิ์นะครับ วัดควนโพธิ์ย่านตาขาวนะครับ เนี่ยเรามารวมพี่น้อง FC ก็มาถึงกันหลายจังหวัดเลยนะครับ มีสตูลนะครับ สงขลา แล้วก็พัทลุง แล้วก็ในเมืองตรังครับ บ้านเรา ห้วยยอด มาหลายทีมเลยนะครับ หลายทีมเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย นี่สายบุญของเมืองตรังนะครับ คนคนหนึ่งนะครับผม
ครับ ครับ ก็อยู่แก่ๆ มาเลยครับ อย่างตัน อย่างตัน
ครับ อย่างตันครับผม เรามาเจอพี่ๆ น้องๆ กันนะครับ อาบน้ำตอนไหนวะยาว อาบน้ำ <laughs> นี่นะครับ ก็พัทลุง ตรัง สตูลนะครับ มารวมตัวแล้วครับตอนนี้ นี่หลายๆ ท่านนะครับ โอ้ หลายๆ คนก็รอนะครับตอนนี้
อย่าลืมคลิปเรียวนะครับ คลิปเรียวนะ เข้าไปดูได้เลยนะครับ คลิปเรียว
สายเรียว สายเรียวครับ สายเรียว
ขวานะครับ
คลิปเรียวนะ ไม่ใช่คลิปเลีย
บอยนะ บอย บอยเลียนะครับ บอยเลีย
มอง มอง
เหมือนว่าคลิปเลียวนี่เลียใช่ไหม
เลีย
โอ้ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่กรี๊ดนะ ไม่กรี๊ด ได้ตกลงมีแต่เหล้าใช่ไหมวันนี้
เอ๊ะ มีจุดไหนใช่ไหม
นี่คนดังทุ่งยาวนะ
นี่ดาราเท่า
อ๋อ นี่ช่างเบสนะครับ อยู่เมืองตรังนะครับ โอ้
เจ้าที่
น้ำลาบรุ่นแล้วนะครับ น้ำลาบ น้ำลาบ รุ่นแล้วตอนนี้ครับ รุ่นแล้ว อ๋อ เจ้าถิ่นมาช้าจังวันนี้ คนนี้ก็นะครับ จะไปไหนนะ หาดยาว หาดยาว
ไปตัวไหน ไปตัวไหน
ไปหาดยาว กออะไร กอลีบงใช่ไหม ถ้าผ่านไปกอลีบงนะครับ ติดต่อได้ครับ เรื่อยๆ นะครับ เจอกันครับ เจอกัน นี่ครับ